นี่นะฮะ แล้วก็สาวบ้านลงตามสเต็ปนะครับ เรียบร้อยนะฮะเออโกเทสึ โกเทสึ Jinkung แตกนะครับผมตอนนี้โอ้โหโคตรย่ำแย่นะฮะสาวบ้านเราลงซ้ำอีกทีโอ้โหฝั่งเขาก็แตกยับเยินเหมือนกันนะฮะโอ้ยสาวบ้านแตกเออหลังเท้ามาอีกรอบครับแตกโอ้โหไม่เหลือทีมแล้วโอ้ยกาโลไปหวันนะฮะ แล้วก็ซอมบี้แมนยิงซ้ำหนึ่งนัดนะครับผมจังหวะนี้เราก็ยิงซ้ำเอาเข้าไปสับก่อนทีแล้วดีสองทีเอ้า โอ้โหโคตรยากลำบากนะฮะจังหวะนี้เอ้าตัวในหนึ่งดอกเฮ้ยแล้วยังไงกันเนี่ย เออแทงคอปมาสเตอร์ถุยพี่ดวงเข้าไป สับคืนเข้าไปฮะจังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับผม หลังเท้าของกาโลเข้ามาฮะซอมบี้แมนฟื้นคืนชีพรอบนี้นะครับไม่ติดย่อท้อเราแตกไปแล้วนะฮะ <laughs> ทำไมมันแสนยากขึ้นอย่างนี้เขาก็กดข้ามแบบชนะเราง่ายๆเลยดิเออคือโอ้โหถ้าดวงไม่ติดย่อท้อผมก็แพ้ดิครับเนี่ย โอ้ทีมแบบนี้มันอะไรกันเนี่ยพลังโคตรเยอะ <laughs> มันถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงทีมทั้งหมดนะ <laughs> มันยากเหลือเกินนะครับมันโดน ตบลงอยู่เรื่อยๆนะครับรอบนี้แหละฮะที่เราจะเอาทัตสึมากิขอบแดงออกไปนะครับนะ ผมจะเอาตอนนี้ผมใส่เป็น damage กึ่งแท้งไงมันไม่ ผมจะเอาเป็น damage หลักเลยครับเพราะว่า อ่าพี่โคเคสึเนี่ยพี่แกแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของทัดออกทั้งหมดผมจะไม่ปั้นอะไรแล้วนะผมจะเอา สี่ อ่าสี่ดาวสองดาวม่วงสี่จุดเนี่ยแหละครับไปบวก arena ต่อนะฮะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับว่า ทีมเราเนี่ยจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อดีข้อเสียท้ายคลิปแล้วกันนะฮะวันนี้ขอมีสาระนิดนึงกันนะไร้สาระมาเยอะแล้ว <laughs> คือ จะเห็นความแตกต่างของทีมนะครับเพราะว่าพี่ทัศน์เนี่ยควรจะออกไปนะครับเพราะว่าพี่ทัศน์พี่คิงผมจะเอาออก แต่พี่ทัศน์ขอบแดงผมจะเก็บไว้อยู่นะครับผมจะรอเกียโลกิโลนะฮะ และค่อยกลับมาอีกรอบนึงนะฮะตอนนี้ ผมจะสุด damage เลยนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ปั้นอะไรมากนะ damage ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับมันก็ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลือดค่อนข้างจะน้อยนะครับอ๋อโดยทัดไม่มีของอย่างสองแสนสี่อะไรกันเนี่ย ก็คือมันขอบแดงแล้วนะแล้วก็ทักษะอะไรมันก็ยัดมาแน่นนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ ค่อยมาเปลี่ยนของกันอีกทีหนึ่งละกันตอนนี้เพชรผมแม่งหมดแล้วนะครับผมก็จะดองตัวดำอยู่นะไว้เก็บไปซื้อตัวดำก่อนแล้วก็ไว้ที่หลังละกันไอ้เรื่องเปลี่ยนตัวเนี่ยนะเอาเก็บตัวดำก่อนเนี่ยมันจะหมด <laughs> เอาละครับเดี๋ยวมาตีซ้ำกันเลยนะฮะเออคู่อริของเรานะฮะ แน่นอนว่าผมจะจัดทีมแบบนี้แหละเอา ออกแม่งให้หมดเลยนะครับผมมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าถ้าใช้โกเคสึเป็น damage เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมก็ <laughs> แน่นอนว่าโคตรแรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมเนี่ยแบบพลังแบบมันไม่เกี่ยวละพลังน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับพลังเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะฮะก็คือมีพลังไว้อวดแค่นั้นแหละนะฮะเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้เนี่ยแบบ ต่อยหนักต่อยจัดเต็มแน่นอนนะครับแต่ว่ามันยังไม่หนักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเปิดของให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าทักษะผมยังไม่ได้ปั้นเลย <laughs> ไม่มีเวลาอืมแทงท็อปไปอีกรอบหนึ่งฮะตาม step นะฮะ กาโลก็สับเข้ามานะครับผมกาโลเราหลังเท้าด้วยความเร็วแสงนะแป๊บ โอ้โหติดกระดูกแตกสีทองสามตัวนะฮะ อืมแทงท็อปไถหน้าเข้ามาด้วยอาวุธสามดาวนะจังหวะนี้สับเข้าไปโอ้โหหัวนมขมิบกันเลยทีเดียวแล้วก็สาวบ้านสามดาวเข้ามาฮะเออถ้าไม่ติดกิเนี่ยพีสบายแน่นอน โอ้โหเลือดโกเคสึยังแทบจะไม่ลดอืมหัดเครื่องควายทางไร
จะไม่ลด อืมหัดเครื่อง
หินเข้าไปโอ้โห หายกตี้อะไรกันเนี่ยโอ้พี่แกแบบโคตรแรงนะครับคือความแตกต่างของ damage เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะคือแบบ <laughs> อะไรกันเนี่ยคือมันแรงมากนะครับผม คือมันแรงจริงๆนะครับ damage หมู่ของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือแรง แรงทั้งหมดเขาเรียกว่าแรงกว่าทุกตัวในเซิร์ฟแล้วนะครับ damage ขนาดนี้นะฮะก็ <laughs> ไม่ต้องบรรยายสถานะภาพ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปตบ top เซิร์ฟดูนะ top เซิร์ฟอะลองไปตบอันดับหนึ่งนะครับ ก็มันจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนแล้วทีมผมแทบจะไม่ ไม่ตายเลยนะครับเขาเหลือแต่ด้วงตัวเดียวนะโดนโกเคสึกวาดเข้าไปเรียบหน้ากระดานเลยนะฮะ <laughs> แตกหมดยกตี้เลยนะฮะโอ้โหโคตรรุนแรงนะครับผม ก็เดี๋ยวรอบนี้นะฮะเราจะไปตบ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันนะครับ อ่า เชียร์ มาดูกันนะฮะ <laughs> อืม พี่ปาคาเวียนี่ก็แบบไร้กาจอยู่พอสมควรนะครับคิงเขาแดงนะฮะ จังหวะนี้ถ้าโกเคสึเราไม่ได้ต่อยเนี่ยเราต้องไปอัพความเร็วแล้วแหละสงสัย <laughs> คิงเขาเปิดนะครับผม น่าจะลูกไฟไม่มีเออหลังเท้าเข้าไปฮะแตบเอาสิครับผมจังหวะนี้ แล้วก็คิงแอนจินเงี้ยโอ้โห <laughs> โคตรแรงโกเคสึเราไม่ได้ต่อยนะครับแน่นอนง่อยแดก ยิงซับบ้านแคชเข้ายอดหน้าเฮ้ย รอบนี้น่าจะแพ้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ต่อยนะฮะเลือดเราก็จะไม่เด้งคืนมาเยอะนะครับผมก็ ย่ำแย่พอสมควรเออหนึ่งดอกเอาเดเอาเด จังหวะนี้อือฮุกขวาเข้าไป เอาสิครับ เอาสิฮะเออไถหน้าเข้าไปครับเออ <laughs> ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สะบัด แตบก็ให้ เฮ้ย เอามีแววอยู่นะครับ แล้วก็เงี้ย <laughs> มีแววที่ไหนแตกหมดแล้ว คิงเขาลูกไฟเยอะนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้คิง <laughs> คิงอันดับหนึ่งนี่มันก็ต้องรุนแรงอยู่แล้วนะครับผมเป็นธรรมดานะฮะ ตอนนี้เราก็เหลือสองตัวกดข้ามได้ไหมผมว่าน่าจะแพ้ว่ะ <laughs> อ่ะคือ แพ้นะครับผม ก็ อ่าเดี๋ยวไปปั้นให้มันสุดๆกันดีกว่านะครับ แล้วค่อยมายึดอันดับหนึ่งกันเถอะครับ <laughs> มันจะสุดได้ไหมเนี่ยเพชรก็ไม่ค่อยจะมี ก็ อ่าตอนนี้ผมก็ที่คิดไว้นะฮะ เอาโกเคสึเป็น damage หลักไปเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้นทักษะมาใส่เพิ่มนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ต้องทำห้าดาวก่อนนะครับ ถึงจะมีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ส่วนของที่ใส่เนี่ยผมจะใส่เป็น damage ล้วนๆเลยนะครับ เพราะเพราะว่า passive พี่แกเนี่ยอึดอยู่แล้วนะครับ คือมันอึดอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยครับ คือ damage damage ของ ulti พี่แกเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ ก็คือ ย้ำเลยนะหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูดีๆนะครับ ไปดูตัวอื่นนะฮะ ทัตสึมากินะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันมีไอ้พวกเพิ่ม damage จาก passive อะไรพวกนี้นะฮะ เขาเรียกว่า damage จาก cri นะฮะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ damage หมู่ อันนี้ล่อไปหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage หมู่ แม่เจ้า โคตรแรงนะฮะ แล้วก็ทีเด็ดของเขาคือ อืม passive นะครับ คือลด ลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ใช่ cri อะนะ แล้วก็ damage ทุกประเภทด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มการ heal อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อเนื่องสองรอบ โอ้โห โคตรเยอะนะฮะ คือแบบ combo คอซอมบี้แมนเกียโลนี่อย่างสบายนะครับ เขาเกิดมาคู่กันนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ แน่นอนว่าโคตรเถื่อนนะครับ บอกคำเดียวว่าโคตรเถื่อน เดี๋ยวผมก็จะเอาทัตสึมากิ ขอบแดงนะครับผม ออกไปก่อนนะเพราะผมเพิ่งปั้นขอบแดงมานะฮะ <laughs> รู้สึกเศร้าจุยยังไงไม่รู้ ก็ เดี๋ยวจะไปลงโกเคสึต่อนะครับ เอ้ย เอ้า อะไรกันนี่